ไปพี่โถแล้วไปซิ่งกัน สวัสดีทุกท่านเลยเด้อ ตอนนี้ก็พาพี่โถมาซิ่งชมบรรยากาศชิวๆ สบายๆสไตล์บ้านสวนเรา ฝึกพี่โถนั่งรถ แต่พี่โถเคยนั่งตอนเด็กพี่โถชอบอยู่ แต่พี่โกกินี่จะกลัว เพราะว่าพี่โกกินี่จะ เป็นคนที่กลัวแบบไอ้นั่นพี่โถนั่งดีเด้อจะกลับรถแล้วไปเลยเดี๋ยวเราไปซิ่งกันต่อเลยเย้ เย้เย้ ไปเลยพี่โถสายแว้น แล้วเป็นไงสบายดีบอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่โถนั่งรถครั้งแรกเป็นจังได มีความรู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นบอ บ่ต้องกลัวเด้อค่อยๆไปแล้ว พ่อไม่ได้ขับเร็ว ปลอดภัยสบายสบาย สไตล์พ่อลูก พี่คนโตต้องเป็นตัวอย่างให้น้อง รู้บ่ เจ้าเป็นพี่คนโต สวัสดีพี่เหียว
หมาโถวันนี้ได้ขี่รถนะ
มันตัวพาเที่ยวมันตัวพาเที่ยว ปึ๊บมาไปเลย เราก็จะไปกันเลย โอ้ ก่อนแน่ๆนะ มาแล้วมาแล้วพาพี่โถไปซิ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับรถปึ๊บ ดูรถข้างหลังหรือเปล่ามีหรือเปล่าโถดูรถด้วย ได้ บ่มีบ่มีบ่มีไปกันเลยเย้ พี่โถนั่งรถได้สบาย สไตล์พ่อลูกเนาะ ปึ๊บ เย้ เห็นไหมชอบปะเนี่ยโอ้ยเราเนี่ยฟินมันฟินมันบอ โอ้ยพ่อพานั่งรถให้สบายเนี่ยเจ้านะ ปึ๊บนี่เรามาดูหน้าพี่โถหน่อยเนี่ย พี่โถมีความรู้สึกว่ายังไงนั่งรถครั้งแรกตื่นเต้นบอนี่จังไหน ไปเดี๋ยวเราไปซิ่งกันต่อเลย เห็นไหม สบายสบายบ่ต้องย่านบ่ต้องกลัวมากับพ่อนี่ปลอดภัยเพราะว่าบ่มีหยัง บ่ต้องกลัวเราอยู่บนรถ เราจะแว่นเมื่อไหร่ก็แว่นได้บ่ต้องย่านโอ้สบายสบายสไตล์เราพ่อลูกโอ้กลับรถเด้อไปนั่งดีๆนั่งดีๆเราจะเลี้ยวแล้วเราจะเลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เราต้องมองซ้ายมองขวาตามกฎกติกา มารยาทจราจร พี่โถก็เป็นหูเป็นตาเด้อ มองซ้ายมองขวาเด้อ ไปเร็วเย้ ชอบไหมพี่โถน่ะ สบายไหมแบบนี้มานั่งรถกับพ่อนะ โอ้ยไม่ต้องมาถอนหายใจโอ้ย เงือดไหลปวดพ่อบักโม่บักแตงพ่อมานั่งรถเล่นกระถอนหายใจ ไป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  ซิ่งนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะซิ่งนะเด้อ เดี๋ยววันหลังพ่อจะซื้อหมวกน็อกให้ โอเคบ่ ไป เร็ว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 เย้อันนี้ต้องแตะเบรกนิดนึงว้าบ ว้าบ ไปเลี้ยวแล้วเด้อ มองซ้ายมองขวาก่อนเลี้ยวเข้าบ้าน ไม่มีรถก็เลี้ยว มีรถห้ามเลี้ยว เพราะว่ามันอันตราย